หนึ่ง สอง สาม
วันนี้จะทำอะไรดีเนาะชีสเค้กไม่เอา
อี
กี้ไม่เอา
อี
เอาเป็นว่า
บราวนี่ดีกว่า
นี่คือเนยจืดนะคะ ก็คือเราจะตัดตัดมันในครึ่ง ช็อกโกแลตชิ้นสองครับค่ะ
ฮะ
freezing ช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะละลายเนย ช็อกโกแลตหนึ่งสองสาม ใส่น้ำตาลหนึ่งคัพค่ะ น้ำตาล
อี
เออก็ใส่เนยไปแล้วมันก็เลยแบบเออมันจะแข็งๆนิดหน่อยนะคะ หนึ่งสองสาม
ไปไปกินกินอันนู้น
ใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟอง
เหมือนน้ำแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำ
เสร็จแล้วสี่ลูก
เหมือนลาวาเลยอ่ะ
แล้วก็แป้งแล้วก็เทเข้าไปในนี้แล้วก็แล้วก็คนแล้วก็อบแล้วก็แล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วไป movie night เลยใช่ไหม
movie มันมาแม็กควีนก่อนใช่ไหม
อืม
โอเค แม็กควีนก่อนโอเคแม็กควีนก่อน
เอาที่แล้วอะไรก่อน
แม็กควีน
เจ๊ใส่ อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ใส่วานิลาแล้วก็เกลือเป็นเครื่องปรุงนะคะ
มีลาแล้วเป็นเครื่องปรุงนะครับ
ยังไม่เข้า
แล้วก็
ข้างบนลง
เดี๋ยวเราจะโปะหน้าด้วยไวท์ช็อกโกแลต จะกินในใจ
อ่า อ่าและเจ๊จะมาข้างใน
ใส่ช็อกโกแลตไว้เลยนะคะ
เอา
เฮ้ย
สองสาม
ก็คือวันวันนี้ก็จะอบสิบห้านาทีสิบห้านาที
ห้าร้อยหก
หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกัน จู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  มันจะเป็นมีเดียมนะคะเพราะว่าข้างนอกใช่ไหมมันจะกรอบนิดหน่อยนะคะแล้วข้างในมันจะ เหนียว ตอนนี้ใช่ไหมคะก็กินยังกินไม่ได้ต้องต้องแช่ตู้เย็นข้ามคืน อรุณสวัสดิ์ค่ะวันเมื่อวานก็ ก็แช่บราวนี่ไว้ในตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
จับกบก่อน
เดี๋ยวเราจะมาหั่นบราวนี่นะคะบราวนี่ มันอาจจะ ยกออกมายากนะคะเราอาจจะต้อง
เป็นเดนได้ไหม
ใช้ อุปกรณ์ช่วย
ช็อกโกแลต บุตร
ไรช็อกโกแลตบราวนี่
แบ็ค บาวนี่ชี กับเค้กสีฟ้าสีแบนเบนเทน